สวัสดีค่ะแล้วก็สู่ช่อง Wènwěr วันนี้นะคะเราจะมาดูเพลงของน้อง
สวัสดีค่ะ เวิ่นเว้อ
PiXXiE นะคะ ทีป๊อป ของเรานั่นเอง
ใช่
ชื่อเพลงว่า Not Bad
Not bad
เกือบจะโดน spoil ไปเยอะแล้วแต่ว่าแพ้หลบทันอยู่
ฉันว่าฉันยังรอดอยู่นะยังน่าจะไม่ได้ยินหรือว่าแบบ ผ่านหูผ่านตาอะไรแต่รู้ว่าน้องอ่ะปล่อยเพลง
คือเห็นลุกอยู่ เอาเป็นว่าไปจ้ะ
อย่ารอช้า
มีความแบบการ์ตูนนิดนึงนะ โรซี่ สายลับเหรอ เป็นนักสืบแหละ
ชอบมาทักว่าเป็นไงทำไรอยู่ครับ อยากไปไหนจะเมื่อไรจะก็มารับ ก็ดีนะเอาจริงๆก็ดีอยู่นะ ก็โอเคแต่พอก่อน Let it go let it go ไม่ได้เล่นตัวแต่ว่าฉันแค่ไม่ชัวร์ Let it go let it go เดี๋ยวจะเกินเลยแต่จะคิดก็เชิญเลย Woo ก็ดีที่เธอเอาใจใส่มีเธอไว้ให้ปรึกษา
โมเดล โมเดลสวยมาก
ขอบคุณทุกเรื่องที่เล่ามาแค่มันไม่พอนะมันจะเกินไป Baby ฉันไม่ได้มีใคร Sorry แค่ไม่ได้มีใจ
ชอบลุคเนี้ย
เธอไม่แย่แค่ไม่ใช่นะเธอไม่แย่มันก็ไม่แย่มันแค่ไม่ใช่นะ
แบบว่าแซ่บๆอ่ะ
เฉียวๆหน่อย
Baby ก็เธอดีเกินไป
เออ
ยื้อไว้ฉันไม่ต้องเกรงใจ เธอไม่แย่แค่ไม่ใช่นะเธอไม่แย่มันก็ไม่แย่มันแค่ไม่ใช่นะ คนที่ฉันจะชอบแค่เป็นคนที่ใช่ที่เธอทำก็ดีแค่ซื้อความรักไม่ได้คนจะใช่ก็ใช่ไม่ต้องจำ
แต่อีกแล้ว
แต่การทำ MV ก็คือดูไอ้นี่แบบ
ก็ได้ ฉันก็แค่จะหวังดี
มากเลยนะ
ให้เธอไปพักเธอทำได้ดีแต่ต้องพอ
อืม
เห็นเธอไม่ท้อเลยต้องพูดให้มันจบก็ให้มันจบไม่ได้เป็นแค่
feel เหมือนสืบเรื่องเธออย่างเงี้ยเหรอ
อืม
ก็คงเข้าใจนะก็ดีที่เธอเอาใจใส่ เลือกเธอไว้ให้ปรึกษา ขอบคุณจากเรื่องที่แล้วมาแค่มันไม่พอนะ
ใครอ่ะ
มันจะเกินไป
นั่นดิ
Baby ฉันไม่ได้มีใคร Sorry แค่ไม่ได้มีใจ เธอไม่แย่แค่ไม่ใช่นะเธอไม่แย่มันก็ไม่แย่มันแค่ไม่ใช่นะ Baby ก็เธอดีเกินไป ยื้อไว้ฉันไม่ต้องเกรงใจ
เป็นเพลงที่เหมือนปฏิเสธเขาอะ
เธอไม่แย่แค่ไม่ใช่นะเธอไม่แย่มันก็ไม่แย่มันแค่ไม่ใช่นะ
ใช่คนนี้คือใคร
ที่เธอทำให้
โอ
เป็นเด็กในค่ายวะ
กั้น ฉันว่ามันก็ดีแต่ก็รู้ตัวว่าไม่เคยรู้สึกรักฉันก็คงต้องบอกฉันสอนมันไม่เก่งที่ว่าในใจไม่ได้มีเธอ
สงสัย โอ้โห แซ่บมากเพลงเนี้ยลุคคือแบบดู โต
ดูโตขึ้น
อะ
โอ้ โอ้สิ
อ้าวโดนยิงหัวใจแล้วหนึ่ง
แต่ก็ติดหูอยู่นะเนื้อเพลงอะ
เธอไม่แย่มันก็ไม่แย่มันแค่ไม่ใช่นะ Baby ก็เธอดีเกิ ยื้อไว้ฉันเองก็เกรงใจ
เออเพลงติดเหรอ
เธอไม่แย่แค่ไม่ใช่นะเธอไม่แย่มันก็ไม่แย่มันแค่ไม่ใช่นะ
ก็ติดอยู่ มีความแบบจะล็อกนิดๆอะดนตรีอะ
อืม โอ้โห
Baby ก็เธอก็เกินไป ยื้อไว้ฉันเองก็เกรงใจ เธอไม่แย่แค่ไม่ใช่นะเธอไม่แย่มันก็ไม่แย่มันแค่ไม่ใช่นะ
ดีอะ ชอบตอนจบมากเลยท่าเต้น ผู้ชายอะไร feel แบบ stalker อะไรเงี้ยเหรอ
คือถ้าใน MV คือเหมือนเป็น stalker แล้วคนนี้ก็สื่ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ
Baby ฉันไม่ได้มีใคร Sorry แค่ไม่ได้มีใจเธอไม่แย่แค่ไม่ใช่นะเธอไม่แย่มันก็ไม่แย่มันแค่ไม่ใช่นะ Baby ก็เธอก็เกินไป ยื้อไว้ฉันเองก็เกรงใจ
คืออะไรอะงง
เธอไม่แย่แค่ไม่ใช่นะเธอไม่แย่มันก็ไม่แย่มันแค่ไม่ใช่นะ
คือแซ่บอะ
คือดีเพลงติดหู
เออ ฉันชอบฉันว่ามันติดหูโดยที่เราไม่รู้ตัว
เดี๋ยวเธอตัดอ่ะเธอก็จะ
ฉันสามารถลองได้เลยถ้าฉันตัด
แล้วเธอก็จะเอามาลอง ที่ทำงานเนี่ย
ก็จะได้ยินร้องอยู่แค่ท่อนนั้นเพราะว่าร้องท่อนอื่นไม่ได้
เออ แต่โดยรวมคือดีจริงๆทุกคนก็ถือว่าว้าวอยู่นะกับลุคที่ดูโตขึ้นถ้า
อืม คือชุดอื่นมันจะดูโตแหละแต่ว่ามีความใสๆหน่อย
มีความใส ยังมีความใสอยู่ไม่ได้แบบไอ้นี่มากแต่อันเนี้ยจะดูแบบแซ่บขึ้นเปรี้ยวขึ้นแล้วก็มีความเหมือนจะเท่นิดๆด้วยอะไรเงี้ยแบบฟาดฟาดหน่อยอันเนี้ยเพลงเนี้ยจะดูความฟาดฟาด
อืม เออ คือเนื้อเพลงไม่ฟาดแต่ว่าลุคอะฟาดมาก
ลุคของสาวๆคือดูฟาดนะคะ
ใช่
ก็ใครที่ยังไม่ได้ฟังเราเข้าไปฟังกันได้นะคะวันนี้เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม Facebook Twitter IG TikTok ของพวกเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย